พาพี่น้องมาเบิงฮังมิ้มนะครับ หรือว่ารังผึ้งนะครับ ภาษาอีสานบ้านผมนะครับ ถ้าเป็นฮังน้อยๆ จะเอิ้นว่ามิ้มนะครับเนี่ย อันนี้คือส่วนที่เป็นหัวน้ำหวานนะครับ แต่ว่าเบิ่งแล้วนะครับบ่มีน้ำหวาน ซึ่งตัดลงมาจากต้นมะขามนะครับ อยู่สูงเติบนะครับ สูงประมาณ 6-7 เมตรนะครับ จากพื้น ผมปีนขึ้นไป ใส่มีดตัดลงมานะครับ ก็เข้าใจว่าจะมีน้ำหวาน กะว่าจะได้กินน้ำหวานแซ่บๆนะครับ แต่เอาลงมาแล้วนะครับ ผิดหวัง บ่มีน้ำหวานนะครับ มีแต่ส่วนของที่เป็นหัวน้ำหวานนะครับ แต่เบิ่งแล้ว น้ำหวานไม่เหลือนะครับ อาจจะเป็นฮังที่มันใกล้จะฮ้าง หรือจะออกแล้วนะครับ นี่ส่วนหัวน้ำหวานนะครับ แต่ไม่มีน้ำหวานครับ แล้วก็ส่วนของรังนะครับ ส่วนของฮัง ก็ถือว่าฮังใหญ่อยู่นะครับ นี่ ครับ มีตัวน้อยๆกำลังออกมานะครับ แล้วก็สังเกตเห็นนะครับนี่ จะตัวใหญ่กว่าหมู่นะครับนี่ เห็นบ่ครับนี่ นะ ผมเดาเอานะครับ ว่าน่าจะเป็นนางพญานะครับ เพราะว่าสังเกตนะครับ จะใหญ่กว่าตัวอื่นๆนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งครับผม หาอยู่หากินครับ กะว่าจะได้กินน้ำแซ่บนะครับ แต่ว่าก็บ่คือจ้อยครับ